สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางหัวทุกท่านนะครับ คลิปนี้พาชมเจ้าตะโกไซส์บิ๊กๆนะครับไซส์ใหญ่เลย ทีแรกกะจะไม่ทำคลิปนะครับต้นนี้ กะว่าจะตัดแล้วก็เอาไปลงดิน แต่พอคิดได้ว่าเผื่อมีคนสนใจนะครับเราก็เลย ทำคลิปดีกว่าเผื่อมีท่านใดสนใจ จะรับ ช่วงต่อไปสร้างต่อนะครับ นี่ครับสภาพ ขุดขุด เป็นคนในกลุ่ม บอนไซ มุกดาหารของเรานะครับเป็นเพื่อนๆในกลุ่ม ก็เลยมีความมั่นใจนะครับว่า เขาจะรอดแน่ๆครับเพราะว่า เขาเป็นเซียนขุดอยู่แล้วครับขุดเป็นอาชีพ แผลนี้ก็คือเขาตัดมาให้แล้วนะครับ แผลพวกนี้นะครับ ก่อนที่จะมาถึงมือเราโดนโดนตัดไปแล้ว แต่อีกแผลนะครับที่เขาไม่ตัดก็คือ นี่ครับ แต่ผม ก็อยากจะตัดออก เพื่อความสมดุลเพื่อความชอบส่วนตัวนะครับ นะครับจะได้โค้งๆเรียวๆหน่อย จะได้จะได้ไม่บานออกสองข้างในตำแหน่งใกล้เคียงกันตำแหน่งที่ตรงกันแบบนี้นะครับ พอตัดออกแล้วมาดูกันครับว่าจะสวยขนาดไหน ตำแหน่งบิดเอี้ยวนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับเราคงไม่เอาลงไปในกระถางแน่ๆครับ นะครับไซส์ใหญ่มากเราจะไม่เอาลงกระถาง ไม้ไซส์นี้ต้องเอาลงดินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหัวเขียงใหญ่มาก ถ้าเอาลงในกระถางเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะจบนะครับ ถ้าหัวเขียงเท่านี้ค่อยว่ากันนะครับค่อยขุดขึ้นมา แต่เขียงเท่านี้โอ้โหไปลงดินดีกว่าครับสักสองสามปี หรือว่าเผื่อมีใคร อยากเอาไปเล่นต่อนะครับก็ทักมาได้นะครับสำหรับเจ้าต้นนี้ตะโกต้นนี้นะครับ เอ็นชาย บิดเอี้ยวโคนพายปลายเรียว ติดซากนิดๆนะครับ ผมไปเจอก็ ตัวนี้ปล่อยไปไม่ได้จริงๆครับต้องจัดมาไว้ที่บ้าน สวยมากครับเตรียมลงดิน เดี๋ยวรอดูกันครับว่าตัดออกแล้วจะเป็นยังไงครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ดูแผลครับเทียบขนาดกับฝ่ามือครับ นี่ครับ ชิ้นส่วน ใหญ่มากเหนื่อยมากครับไม่ต้องหอบ หอบใหญ่เลยทีเดียว รูปร่างที่ได้นะครับเมื่อเรา หั่นออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น รูปร่างรูปทรงมากขึ้นนะครับ มีความค่อยๆเรียว ขึ้นไปนะครับ อีกฝั่งนะครับ เดี๋ยว จากนี้เราก็จะเอาไปนำไปลงดินนะครับลงดินไว้แล้วค่อยเลือกหน้าทีหลังครับขอให้ถึงดินก่อน ส่วนเจ้านี่อาจจะตัดลงอีกครับตรงนี้ แต่เอาไว้ก่อนครับเหนื่อยมากเอาไปลงดินให้เรียบร้อยให้เขามียอดขึ้นมาก่อน ให้แข็งแรงสักพักหนึ่งค่อยทำนะครับจะทำอะไรก็ ช่วงนั้นค่อยทำดีกว่า วันนี้พอแค่นี้นะครับไม่อยากโยกให้ ตุ้มดิน เขาโยกมากไปกว่านี้นะครับ ลงในดินให้เขาแน่นก่อนตอนนั้นจะตัดหรือทำอะไรก็ ไม่ไม่ต้องห่วงอะไรมากมายนะครับ ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับเมื่อเอาลงดิน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สนใจต้นนี้ก็ทักมานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ